ดีค่ะ สวัสดีวันทำงานอีกวันหนึ่งค่ะ เมื่อคืนนะคะ คุณครูก็ได้แจ้งเตือนจากเฟซบุ๊กว่า สามารถตั้งค่ารับโฆษณาสตรีมให้คุณลงวิดีโอนะคะ เพื่อรับเงินจากสตรีมเนาะ ครูก็เลยจะลองเบิ่งค่ะว่าคลิปยาวนี่คุณครูสิลงไปเนาะ ที่คุณครูเว้าอยู่นี่คุณครูสิลงไป เพื่อว่ามันจะได้จริงๆ ไหม มันสิเข้าไปแม่นไหมค่ะ เพราะว่าเห็นไอ้ตอนที่คุณครูตั้งค่าเนาะ เขาบอกว่าภายใน 2 สัปดาห์ถัดไปซี้นะ แต่ว่าเมื่อคืนมันมีข้อความมาเป็นกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนมาก่อนนอนเนาะ บอกฝันดีทุกคน แล้วก็เลยกดเข้าไปเบิ่ง เห็นมันเป็นแจ้งเตือนมาบอกว่า คุณเริ่มตั้งค่าได้แล้วนะ ครูก็เลยว่า เอ้า เออ ถ้าเริ่มตั้งค่าได้แล้วนี่ หรือว่าโฆษณาสตรีมฉันสิเข้าแล้วซี้แหมค่ะ ถ้าหากว่าคุณครูลงคลิปยาวนะคะเนาะ แล้วมีโฆษณามาคั่น แล้วผู้ใดเห็นเด้อ แจ้งคุณครูนำแหน่ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีเนาะ ต่อไป แล้วคุณครูก็สิได้แบบ เอาเรื่องราวมาบอกทุกคน ทุกๆ คนถูกเนาะ ว่ามันสินานส่ำใด มันจั่งใด มันสิโดนส่ำใดนะคะ ฝากหน่อยนะคะ เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความแบบมุ่งมั่นนะคะ พยายามว่า เออ เฮาผ่านมาได้จุดหนึ่งแล้ว เฮาก็อีกจุดหนึ่งเฮาก็ผ่านไปค่ะ ผ่านไปพร้อมๆ กันค่ะ คุณครูจะเป็นแนวทางที่ดีให้นะคะ สำหรับมือใหม่ที่ยังบ่ได้ถึงขั้นของคุณครูนะคะ คุณครูก็ยังไม่ได้รายได้เยอะนะคะ เพิ่งได้จักเหรียญสองเหรียญเองค่ะ แต่ว่าของลูกศิษย์เนาะ ของอันลูกศิษย์ที่คุณครูเคยสอนน่ะ นางได้ 7 เหรียญแล้วค่ะ นางบอกแล้ว โอ้ย ได้หลายกว่าครูแล้ว ได้หลายแล้ว ดีแล้ว ก็เลยว่าจั่งซี้ เฮ็ดไปโลดเนาะค่ะ เฮ็ดไป ผู้ใดเพิ่นมักเบิ่งเฮา เพิ่นก็สิเบิ่งเฮาดอก เฮาก็ลงไปเรื่อยๆ ลงคลิปหลายๆ ดีแล้ว มีคนเข้ามาเบิ่ง ของคุณครูนี่ได้ยามใดคุณครูก็บ่ได้ว่า ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ แต่ว่าอยากรู้ว่าเฮาน่ะสิได้ตรงนี้เวลาใด จุดนี้เวลาใดเนาะค่ะ คุณครูก็สิได้แจ้งถูกเนาะ ยามเวลามีคนมาแบบว่าถามคุณครูว่า เออ ตรงนี้เฮ็ดจั่งใดคะคุณครู จั่งซี้นะ ครูก็สิได้อธิบายได้ถูกนะคะ ฝากเป็นกำลังใจทุกๆ คนเด้อค่ะ อย่าท้ออย่าถอยเด้อ ลงคลิปหลายๆ อันใดที่มันเคยพลาดใหม่ ผิดพลาดนะคะ ก็เริ่มต้นใหม่ คือเฮาไปหลงปิดโหมดมืออาชีพจั่งซี้ เฮาก็เริ่มต้นใหม่ คุณครูเคยผ่านมาหมดแล้วค่ะ เซสชันหมดอายุก็ผ่านมาแล้ว ถูกบล็อก 2 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง โดนมาหมดแล้วค่ะ เฮาสิเรียนรู้ด้วยตัวเฮาเองเนาะค่ะ แก้ปัญหาต่างๆ ด้วยตัวเราเอง จ้า ฝากไปด้วยนะคะ ถ้าผู้ใดเห็นโฆษณาคุณครูขึ้นในคลิปยาวนะคะ คลิปยาวก็คือคลิปที่คุณครูลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ 3-5 นาทีนะคะ ถ้ามันมีโฆษณาขึ้นมาคั่นแสดงว่า อ๋อ คุณครูได้โฆษณาสตรีมแล้ว แต่ว่าถ้ามันไม่ขึ้น แสดงว่าเฮายังบ่ทันได้เนาะ เขาก็สิให้เฮาตั้งค่าลงเรื่อยๆ แหมค่ะเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะแนบไอ้ตัวที่เขาส่งมาให้เมื่อคืนดูช่วยกันนะคะ สำหรับผู้ใดที่ผ่านไปแล้ว รบกวนเบิ่งให้คุณครูแหน่เด้อ แม่นว่าเขาบอกให้คุณครูตั้งค่าบ่ เนาะจ้าเนาะ แค่นี้ล่ะค่ะ เอาข่าวดีมาบอกค่ะ ทุกคนก็ขอให้มาถึงเร็วๆ นะคะ คุณครูก็เทิงขับรถเทิงเว้าเนาะ อันตราย ก็ขอขอบคุณที่มาเป็นห่วงคุณครูว่าขับรถดีๆ นะคะ แต่ว่าคุณครูก็บ่ได้ขับเร็วดอกค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือสิ่งที่คุณครูได้แจ้งเตือนเมื่อคืนค่ะ แล้วก็แปลออกมาแล้วเนาะค่ะ มันก็บอกอย่างนี้นะคะ